สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ในเกม New Z นะครับผมก็เดี๋ยวเปิดกล่องกันนะครับก็ไม่ได้เปิดมา เป็นสัปดาห์อยู่นะเกือบ2 สัปดาห์นะครับนะ เติมกระสุนหน่อยมา โอ้โห เปิดเล่นนะครับ10 ลำ10 ลำมา ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับโปรเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้เบื่อๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะไปหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับนะ ไม่โดนนะ โอ้ศพกระเด็นนะ โอเคครับมา หวังว่า10 ลำนะครับจะได้อะไรดีๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรดีๆนะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับนะ โอเคลำแรกมาแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยนะ ฟาร์มาร์ทครับผมคัสตอม3แฉกไหม ช่วงนี้ก็คือโปรแบบระบาดเยอะมากเลย ของก็ราคาตกอะไรอย่างนี้นะครับนะ โอเคกล่องคมได้อยู่ ซิกดาบนี่ก็ออกยากอยู่นะ โอ้ ขอซิกดาบสักอันหนึ่งเว้ยมา คัสตอมได้อยู่เว้ย ซิกธรรมดา คัสตอม แคลิบิกโคมนะครับ ผมว่าของไม่ค่อยมีราคาละทุกวันนี้ MI นะครับ อันนี้มี อะไรเนี่ยโคม ปรับ ถ้ายังไม่ดูแล้วไม่มีเฮฟวี่เลยนะ มา โอ้โห MI ครับผม MI ครับผม คัสตอมครับ งามๆR93 ว่ะ เฮฟวี่ไหม มีนะ มีหมดแล้ว มีหมดแล้วนะ ของดี ของดีๆไม่มีเลย คัสตอม นี่ตัวดีครับผม ตัวแพง ซิกแดงครับ ซิกแดง เอาไว้เล่น เนี่ยอันเนี้ยใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ไอ้ไหมครับผม SP มีแล้วนะ มาสดามีแล้ว คัสตอมนี้ยังไม่มี อันนี้ก็ยังไม่มี ส่วนใหญ่ก็มีหมดแล้วแหละ ถือว่าได้อยู่นะ โอ้ RPK ซิกไปซิกดาบอะ โอ้ M4 เซมิ ไม่ไหวว่ะ โอเคครับผม ก็ถือว่าเกลือนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย